ใครก็ได้นะเปย์สัก100เนี่ย
อ๋อ
ต้องการในตัวไอ้โทเค็นวาร์ปคืนเนี่ยพอดีร้อยอัน 100เพชรนี่กี่บาท
ลุงบุญย่าตอนนี้เติมเพชรเหรอ ลุงบุญพูดเลยนะเมื่อกี้อะ
รอให้เองมาแน่รอให้เองมาให้ลุงไอ้นั่นอยู่เนี่ย
เอ้ยผมมาทุกวันแหละ
ช่วงนี้ร้อนเพชรช่วงเนี้ย เล่นไม่ได้เนี่ยมือมันเขาเรียกอะไรมือ
ย่าตานี้เติมเพชรใช่ไหมลุงบุญ
มันชา เฮ้ยไม่ใช่ลุงบุญลุงหนวดโน่น
อ๋อลุงหนวดอ๋อโอเคโอเคโอเคเห็นลุงบุญบอก ฮะ ตาย ผมยิงหัวโดน112สองนะอุ้ย โอ้ ชุบไม่ได้แล้วชุบได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ผมตั้งไอโวอ่ะแล้วมันไปโดน
ฟังครับไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวทิ้งเลย
นะ
ตีอ่ะลุงฝั่งนู้น
เอาเลยเดี๋ยวผมเก็บศพก่อน
อ้าว
มันไปหาลุงแล้วน่ะ
อยู่ล่างบ้านสองตัวเดี๋ยวผมไปช่วยอยู่บนบ้านด้วยลูกสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
ใช้คุณเทาะไปเอามันไป
ไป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  เมื่อกี้ผมกระโดด ผมสโคบกระโดดยิงหัว โดนหัว112สองนัดไม่ตาย
Capturing the revival point.
มันน่าจะถอยแล้วแหละ
Double kill.
มันน่าจะไปเมือง สถาน
ง่ายยี่ดึงเมืองทั้งถึงเลย
ผมว่าน่าจะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แน่เลยอะ
ตามมาตามมาเน็ก
ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้วตอนนี้มีญาเติมเพชร
ยังพอแล้วกับเติมเพียดเดียว
Triple kill.
อุ้ยอุ้ยโคตรตึงผมกระโดดยิงหัวนัดเดียวร่วง ลุงลุงมีอีกมีอีก โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
กดตายลงกดตายกดตายอยู่หน้าตู้อยู่
โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ คิดได้ยังไงอะ ลุงไปช่วยไหมอะผมจะไปช่วยอะ สัญญาก็มีอยู่ด้วย มันอยู่ที่เดิมไหมอะ มันไม่น่าอยู่ที่เดิมแล้วอะ นี่ต่อไปก็วงสามแล้ว ลุงเท้าขึ้นน่ะ
ขึ้น
ถ้าอยู่ใต้บ้านแล้วเนี่ย
ลุงอยู่นะศพผมโอ้ยลุงบนข้างบน ลุงยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
เจ็บนะลุง
ผมว่าผมบนหลังคายังมีอยู่นะบนหลังคายังมีอยู่ ล่างเต็มเลย
ไปลุงเขา
โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
เลย
ลุงมีที่ผมมีอ่ะ ผมมีตัว ทำไม
ขอของหน่อย
มันจะเน็กมีตัวแน่เนี่ยเน็กโอ้เอาเน็ก
ใช่ใช่ใช่ที่ผมมีตัวช่วยหน่อย เห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วผม นี่ไงข้างหน้าผมเจอแล้ว โอ้โหน่าจะ
Quadra kill.
ผมจะเติมเลือดให้ลุงลุงปิดไอ้โลเฉยเลย
เน็กเอาดิเน็กเจ็บมากเน็ก
จริงเหรอจริงเหรอโอเคโอเค
เฮ้ยผมจะตายวงอ่ะลุง สวย อ่า
ลุงยิงเลยผมยิงให้ ลุงมาเร็วผมเติมเลือดให้ลุงต้องพันยา ลุงผมยิงไม่ได้ลุงอยู่หลังนั้นนั่น เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม ลุง เดี๋ยวผมยิงให้ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ลุงเท้าขึ้นลุงเท้าขึ้นดูบนบ้านแน่ดูบนบ้านแน่ ไม่ต้องพันยานะผมยิงให้ ผมจะลง
ตรงเต็นท์ข้างหลังมีป่ะลงมันมีตัวนึงตรงเต็นท์
Unstoppable.
ยังไม่ออกนะ เข้าไปอ่ะ
อุ้ยลุงชุบเลยผมยิงให้อยู่ผมยิงให้อยู่
ขอบคุณนะ
ได้ที่หนึ่งแล้วเติมเพชรแล้วเย้
เออได้จริงเลยเล็ก
ก็ได้
หลังหลังหลัง
เบอร์สามเท้าขึ้น
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ผมขอได้ไหมตัวเนี้ย
ไม่มี
ผมได้แค่สองคิวเลยอะ
ได้มาเลยเจ็บแล้ว
ผมขอตัวเดียวผมขอ
ยายอยู่ข้างใน
ตกใจหมดเลย เย้ ได้แล้ว